เละครับเละประเทศไทยไม่มีใครเกรงใจแล้วครับ วัยรุ่นกะเหรี่ยงปาระเบิดที่งานกาชาดอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ตาย 3 บาดเจ็บสาหัส 6 รวมยอดผู้บาดเจ็บ 48 คน มันเกิดอะไรขึ้นครับ ลาวเขมรพม่ากะเหรี่ยงแม้แต่กะเหรี่ยงชนกลุ่มน้อยเนี่ยวัยรุ่นกะเหรี่ยงแท้ๆก็ยังไม่เกรงใจเลยกล้าก่อเหตุในแผ่นดินไทยขนาดนี้ ทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยมีบุญคุณกับกะเหรี่ยงมากมายขนาดไหนตั้งแต่เกิดจนตายเลยครับไปรบกับพม่าถูกพม่าเอาระเบิด มาทิ้งมาขว้างหนีหัวซุกหัวซุนข้ามมาอาศัยประเทศไทย บาดเจ็บก็มารักษาที่โรงพยาบาลอุ้มผางที่ประเทศไทย เมื่อไหร่เราจะเอาจริงครับพวกนี้เขารู้นะครับว่าถ้าไทยเอาจริงยังไงเขาก็อยู่ไม่ได้แต่ไทยจะเอาจริงเมื่อไหร่คงจะชาติหน้ามั้งเพราะว่าดูฟังคำให้สัมภาษณ์นะครับของท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยก็บอกว่าไม่ใช่อาวุธสงคราม แต่เป็นระเบิด งานนี้มันจะเป็นจุดที่เกิดเหตุมันจะเป็นรำวงย้อนยุค แล้วนายอำเภออุ้มผางก็ออกมาบอกว่าปีหน้าก็คงจะยกเลิก ในส่วนของรำวงย้อนยุคไปเอ้า มันเป็นความผิดของ รำวงย้อนยุคเหรอครับ คือเราไปแคร์ต่างชาติเยอะนะครับเราไปแคร์ UN UNHCR สหประชาชาติ NGO Amnesty หน่วยงาน นานาชาติต่างๆ แล้วเป็นไงครับสุดท้ายพอปัญหามันเกิดขึ้นกับไทยอ่ะ องค์กรพวกนี้ หายหัวไปไหนหมด เขาเหิมเกิมขึ้นทุกวันทุกวัน นี่ขนาดวัยรุ่นกะเหรี่ยงแท้ๆนะครับเนี่ยไม่ได้มีเหตุอะไรเลยแค่คอมเมนต์เฉยๆอ่ะ พอก่อเหตุเสร็จตอนนี้รู้ไหมครับ ข้ามไปแดนกะเหรี่ยงแล้วงานนี้นะครับถ้าเราไม่สามารถกดดันให้กะเหรี่ยงนำตัวผู้กระทำผิดส่งมาให้ไทยได้อะ กะเหรี่ยงแค่ชนกลุ่มน้อยเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนครับหรือต่อให้เราเอาเข้ามาได้นะครับถ้าเกิดคนที่ก่อเหตุ เป็นเยาวชนนะก็ใช้กฎหมายเยาวชนเหมือนไทยนี่แหละส่วนคนที่บาดเจ็บล้มตายยังไงกะเหรี่ยงก็ไม่มีปัญญามาเยียวยามารักษาเราหรอก ถึงเขามีเขาก็บอกว่าไม่มีนั่นแหละ แล้วเราจะอยู่กันอย่างนี้จริงๆนะครับประเทศไทย โอ้มันไม่ไหวนะส่วนตัวผมนะมันเละไปหมดแล้วครับ เนี่ยครับกะเหรี่ยงก่อขนาดเรื่องขนาดนี้นะเดี๋ยวผมจะรอฟังความเห็นนะครับของสสท่านหนึ่งที่เคยอภิปรายในสภาว่าท่านประธานคะเราต้องเห็นใจกลุ่มกะเหรี่ยงเราต้องเห็นใจกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆเหล่านี้เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นเป็นยังไงล่ะอภิปรายลำพังคนไทยยังตัวเอาไม่รอดเลยมินออนไลน์มินออนไลน์อยู่นั่นแหละ เป็นยังไงครับสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องเอาเงินไปอุ้มโรงพยาบาลอุ้มผางที่ตอนนี้นะครับ โรงพยาบาลอุ้มผางอ่ะพวกกะเหรี่ยง เข้ามารักษา 40% กะเหรี่ยงและพม่าเนี่ยมาใช้บริการ 40% แล้วเงินก็ไม่มีประเทศไทยก็ต้องเอาไปจ่ายให้เขาแล้วเป็นไงครับดูการสนองคุณของเขาเป็นไง สะใจไหมครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ารักษาชาวต่างชาติที่อยู่ตามแนวชายแดนแล้วไม่มีเงินจ่าย 2,567 ล้านบาท 4 ปีก็หมื่นล้านบาทแล้วครับ
การทางอากาศส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดทำให้ประชาชนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะคะ
แล้วดูที่เขาทำกับเราครับ ไม่มีความเกรงอกเกรงใจใด ๆ เลย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช
เอา นะเขารู้ครับว่าถ้าเราเอาจริงยังไงเขาก็อยู่ไม่ได้ แต่เราจะเอาจริงเมื่อไหร่ล่ะครับ วันที่ 18 ธันวาคมนี้ยังไงก็ เรื่องไทยกับพม่ามันก็ไม่มีการอะไรกันหรอกครับ โน่นกองทัพไทยจะปฏิบัติการจริงอีกครั้งหนึ่งก็คือ เสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมวันเด็กครับ วันนั้นเนี่ยเราจะเห็นทุกเหล่าทัพขนอาวุธออกมาโชว์ แล้วก็กลับกรมกอง ยังไงในระหว่างนี้ในระหว่างที่เรายังไม่มีฮีโร่ที่จะคิดออกมาแก้ปัญหาต่างด้าวอย่างจริงจังและจริงใจ ก็ดูแลตัวเองกันไปนะครับ สวัสดีครับ